ครับและสวัสดีครับผมดรภัทกรวรายนพินิจครับ ขอต้อนรับทุกความประทับใจจากการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นขอเรียนเชิญครับ
Ladies and gentlemen, the
หอการค้าไทย และประธานกิตติมศักดิ์ หอการค้าจังหวัดชลบุรี รู้สึกประทับใจ และยิน
มือนะครับ ให้กำลังใจกับทอล์กด้วย ถ้าเราประเมินถึงเกี่ยวกับการจัดงาน เราก็ต้องบอกว่า ว้าว
ครับโดยเฉพาะ เมื่อวานนะครับเรามีการจัดงาน วาย ที Day นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็มีน้องๆจาก วาย ที จากทั่วประเทศ
ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณนะครับที่ทางหอการค้าไทยได้ เลือกจังหวัดชลบุรีในการจัดประชุมหอการค้า ทั่วประเทศ ซึ่ง จากข้อมูลย้อนกลับไปนะครับ
สาม สอง หนึ่ง เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ใหม่นะคะ แต่มีความเชี่ยวชาญด้าน cross border e-commerce ค่ะอาอาจารย์ดร
อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับจังหวัดชลบุรีเราอยู่ใน อี อี ซี นะครับ จะเห็นว่าระดับโลกเรามีท่าเรืออันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเพื่อแหล่งฉบังที่กำลังขยายเรามีธุรกิจที่ประเทศไทยนะครับผมว่าน่าจะไปไกลไม่ใช่แค่ในเรื่องของอุตสาหกรรมอย่างเดียวในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการที่จะมาเป็น destination ในการที่คนจะมากับ สิ่งที่ผมเป็นเดิมหรือว่าการค้าขายที่อาจจะเคย work ในอดีตอเมริกาเนี่ยเขาได้ประทานเทคโนโลยีใหม่ไม่ว่าจะเป็นการตั้งวัฒนธรรม
ท่านประธานกอล์ฟ ชี้แจงไปนะคะว่ามีความน่าสนใจในเรื่องของการลงทุนจากต่างประเทศ
จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยผมเชื่อว่าถ้าทุกคนสนใจ
โลเนี่ยมันเป็นช่องทางการค้าขาย เก่าแก่มากนะครับถ้าท่านรู้สึกยินดีนะครับที่ได้ เห็นทุกท่านนะครับมาที่จังหวัดชลบุรีผมจะเล่าเรื่องของจังหวัดชลบุรีให้ฟังก่อนนะครับเบื้องต้น จังหวัดชลบุรีเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่เก่าแก่ในระดับเรียกว่าอันดับสองของประเทศ
คำมีอะไรบ้างนะคะ มีคำว่า mind นะคะ heart นะคะ แล้วก็ conscious นะคะ ทั้ง
ก็สามารถใช้วิธีของ ซี เบค นะครับในการที่จะเข้าสู่ตลาดต่างประเทศได้นะฮะถามว่า ซี เบค เนี่ยก็คืออะไรนะครับอธิบายให้ท่านได้เห็นภาพนะว่า เอส เอ็ม อี จะใช้ประโยชน์จาก cross border e-commerce ตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ ในส่วนของผมซึ่งมาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเราก็มีการจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ซึ่งมี รูปแบบของการจัดงานที่เป็นระดับสากลมากนะครับแล้วก็มีท่าน สมาชิกของหอการค้าจากทั่วประเทศมาร่วมงานเป็นจำนวนมากด้วยนะฮะในส่วน
ครับก็งานนี้นะครับก็เป็นการประชุมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศนะครับครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับก็ชลบุรีปีนี้เป็นเจ้าภาพนะครับจัดที่สวนนงนุชนะครับก็มี นักธุรกิจจากทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับที่เป็นประธานเลขานะครับแล้วรวมถึง วาย อี ซี นะครับกลุ่ม นักธุรกิจรุ่นใหม่ วาย อี ซี หอการค้าไทยก็มาร่วมประชุมครับเป็นพันกว่าคนครับ
งานนี้มีความสำคัญต่อภาพลักษณ์และมีความสำคัญต่อชลบุรียังไงบ้าง
โอ้สำคัญมากครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นนักธุรกิจชั้นนำที่เข้ามาได้เห็นศักยภาพของจังหวัดชลบุรีนะครับที่เรามีความพร้อมนะครับรวมถึงเราเป็นหนึ่งในจังหวัด อี อี ซี นะครับตรงนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จังหวัดเราจะ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ ความพร้อมในการลงทุนนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ
ค่ะแล้วจังหวัดชลบุรีมีแผนที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการในจังหวัดเราอย่างไรบ้าง
ครับก็ตอนนี้นะครับในฐานะของหอการค้าจังหวัดชลบุรีนะครับเรามีการทำงานร่วมกับทางภาครัฐนะครับ อย่างเช่นพาณิชย์จังหวัดนะครับในการส่งเสริมผู้ประกอบการ อย่างเช่น การพัฒนาในเรื่องของ ความเข้าใจในการ transform ตัวเองเข้าสู่โลกยุคดิจิตอลนะครับแต่ไม่ใช่พูดถึงว่าต้องไปแบบ high-end นะครับทุกระดับก็สามารถใช้ ดิจิตอลใช้ ไอ ที เข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนธุรกิจของเขาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อยากให้ฝากถึงผู้ประกอบการในการเตรียมตัวที่จะเข้าสู่
อะไรนะครับโทษที
อยากให้พูดถึงให้ให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ประกอบการในการเตรียมตัวของเขาอะค่ะที่จะเข้าสู่กับการที่เราบอกว่าแผนสนับสนุน
ครับก็อย่างแรกนะครับการเตรียมตัวที่จะ รับมือกับโลกอนาคตก็คืออย่างแรกเลยเจ้าของต้อง พร้อมที่จะเปลี่ยนนะครับพร้อมที่จะปรับนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วเราไม่สามารถที่จะยึดการทำงานระยะยาวเหมือนเมื่อก่อนได้วันนี้เราอาจจะต้องดูทำแผนไม่ใช่แค่รายปีนะครับอาจจะต้องเป็นรายเดือนรายวันต้องสามารถปรับเปลี่ยนได้เร็วและปรับเปลี่ยนตัวได้เร็วก็จะทำให้เราสามารถแข่งขันได้ในโลกอนาคตครับ